และวันนี้ก็มาถึงลิซ่าประกาศข่าวดีครั้งสำคัญ แม่ๆยินดีทั่วโลก เป็นซุปตาร์สาวระดับโลกที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร บอกเลยว่าเธอคนนี้มีแฟนคลับทั่วทุกมุมโลกจับตาดูอยู่ตลอดสำหรับลิซ่าแบล็คพิงค์ล่าสุด 13 มีนาคม อีกหนึ่งข่าวดีของลิซ่าในอินสตาแกรมของเธอมีผู้ติดตามทะลุ 90 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้เธอกลายเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรก และคนเดียวในประวัติศาสตร์วงการเคป๊อปที่ทำได้ ซึ่งลิซ่าติดอันดับ1เซเลบไทยเกาหลีใต้ มียอดการติดตาม 90 ล้านเป็นอันดับที่ 3 ของเอเชีย อันดับ 14 ของศิลปินหญิงทั่วโลก และอันดับที่ 38 ของศิลปินทั่วโลก ไม่แบ่งชายหญิง เรียกได้ว่าปังสุดๆ ฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ